สวัสดีครับ ก็มาดูดวงรายวันกันอีกครั้งนะครับกับครูหนุ่มรหัสพยากรณ์นะครับทางช่องรหัสพยากรณ์นะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ 7 ตุลาคมนะครับพศ 2566 ครับ ก็ตรงกับวันเสาร์นะครับแรม8ค่ำเดือน10 ปีเถาะนะครับจศ1385 นะครับ ก็ตามปฏิทินจันทรคติของไทยนะครับ ก็ ทุกท่านที่ สนใจจากดูดวงส่วนตัวก็ทักมาใน LINE แอดซึ่งอยู่ใน คลิปก็ได้นะครับ แล้วก็ในแง่ของ การถ้าสนใจจะเรียน ดูดวงด้วยไพ่หรือว่านักเลขศาสตร์ ต่างๆ ก็สามารถติดต่อผมได้นะครับ ก็ตามในทักมาในไลน์กลุ่มได้เลยครับในไลน์กลุ่มได้เลยนะครับ และครั้งนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปหน้านะครับเพราะผมมีคลิปให้ฟังทุกวันนะครับ ก็จะเป็นคลิปก็จะออนประมาณ ทุกเที่ยงคืนนะครับ ก็คือว่าเป็นคลิปการทายดวงรายวัน ก็ข้อดีของดวงรายวันก็คือการผลการทำนายก็กำหนดไว้แค่1วันนะครับ ถ้าวันนี้ดวงไม่ดีก็พรุ่งนี้ก็ฟังกันใหม่ครับ ก็ยังไงก็เรากลับมาดูดวงรายวันกันอีกครั้งครับสำหรับ ชาว ทั้ง 7 วันนะครับ เราก็จะเริ่มที่ชาววันอาทิตย์กันก่อนนะครับชาววันอาทิตย์วันนี้การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เราก็เริ่มที่ โชคลาภของชาววันอาทิตย์กันก่อนโชคลาภของชาววันอาทิตย์นะครับในวันนี้ปรากฏว่า เราได้ไพ่ คิงถ้วยนะครับคิงถ้วยขึ้นมาแสดงว่าถือว่าโชคลาภก็ยังถือว่าโอเคนะครับ ถือว่ามีเป็นอัศวินถ้วยนะครับอัศวินถ้วยถือว่ามีโอกาสมีโชคลาภเข้ามา แต่ว่าไม่ใช่โชคลาภใหญ่มากเป็นโชคลาภกลางๆนะครับ แล้วเราก็มาดูในแง่ของการงานของชาวอาทิตย์ครับการงานชาวอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า ได้ไพ่ The Hierophant ก็คือไพ่พระนะครับไพ่พระขึ้นมาแต่ว่าการงานก็ยังผ่านไปได้ค่อนข้างดีนะครับไม่มีปัญหาอะไรที่ต้อง ห่วงนะครับ หรือไม่มีปัญหาที่ต้องกลุ้มใจมากให้รสชัดนึงโอเค ดังนั้นเราก็มาดูในแง่ของ ความรักกันครับความรักของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับ สำหรับคนมีครอบครัวแล้วนะครับ ปรากฏว่าได้ไพ่6ไม้นะครับ ถ้า6ไม้ขึ้นมาก็ถือว่าสัมพันธภาพในครอบครัวยังไปได้ค่อนข้างดีนะครับ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ต่อมาเป็นคนโสดบ้าง คนโสดชาววันอาทิตย์วันนี้นะครับ ปรากฏว่า ได้ไพ่7ดาบเนาะ7ดาบก็ถือว่าวันนี้สัมพันธภาพในแง่ความรักไม่น่าจะค่อยไม่ค่อนข้างไม่ค่อยดีครับ อาจจะมีความ ระแวงเกิดขึ้นก็ได้นะครับ วันนี้ก็ถือว่าพยายามต้องเสียนิดหนึ่งถ้า อะไรหลบได้ก็หลบเลี่ยงนะครับ แล้วก็ วันพรุ่งนี้ก็ว่ากันใหม่นะครับเดี๋ยววันนี้อาจจะเจอคนบางคนที่ยังไม่ค่อยจริงใจกับเรานะครับสำหรับคนที่ยังไม่เจอใครก็ระวังไว้แล้วกันวันนี้ ต่อจากนั้นในแง่ของสุขภาพครับสุขภาพของชาวอาทิตย์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าขึ้นไพ่ ราชินีถ้วยนะครับแสดงว่าสุขภาพของชาววันอาทิตย์ในวันนี้ถือว่ายังดีอยู่นะครับยังไม่ต้องห่วงอะไรมากนะครับก็ถือว่ายัง หายห่วงได้นะครับเราชาววันอาทิตย์ต่อจากนั้นเราก็มาดูในแง่ของเลขนำโชคกันนะครับเลขนำโชคของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับหมายเลขแรกก็คือหมายเลข47นะครับ ต่อจากนั้นก็จะเป็น หมายเลข4 73นะครับ47 73แล้วก็อีกหมายเลขหนึ่งก็จะเป็นหมายเลข53นี่คือหมายนำโชคจากไพ่นะครับ47 73แล้วก็53นะครับก็ไปลองปรับใช้กันดูนะครับ ได้ผลยังไงก็มาเล่ากันฟังบ้างเพราะหลายคนก็มีมาเล่าให้ผมฟังแล้วนะครับก็เห็น ว่าบางคนก็โชคดีไปหลายคนละนะครับต่อจากนั้นเราก็มาดูในแง่ของชาววันจันทร์นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไรบ้างนะครับ เราก็จะมาเริ่มที่ โชคลาภกันก่อนแล้วกันนะครับโชคลาภของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า ขึ้นไพ่6ดาบนะครับถ้า6ดาบขึ้นมาแสดงว่าโชคลาภยังมาไม่ถึงนะครับก็ต้องหลบลี้หลีกหน้าไปก่อนเนาะต่อจากนั้นเราก็มาดูในแง่ของการงานของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับว่าการงานเป็นเช่นไรบ้างปรากฏว่าการงานนะครับ ได้ไพ่9มาก็ถือว่างานหนักครับวันนี้ จะมีงานค่อนข้างหนักนะครับก็ถือว่าวางเตรียมตัวไว้แล้วกันว่า จะต้องดูแลจัดการเรื่องงานการต่างๆยังไงนะครับ เพื่อจะให้ผ่านพ้นไปได้นะครับแล้วก็แง่การค้าการขายก็เช่นกันนะครับ ต่อจากนั้นเราก็มาดูในแง่ของความรักกันความรักของคนที่มีครอบครัวแล้วสำหรับชาววันจันทร์นะครับ ปรากฏว่าได้ไพ่9เหรียญนะก็คือ9เหรียญแสดงว่าถือว่าความรักยังโอเคอยู่นะครับก็ไม่น่าจะต้องห่วงมากนะครับในแง่ของความรักนะครับต่อจากนั้นในแง่ของคนโสดล่ะชาววันจันทร์ที่ยังโสดนะครับวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่ อัศวินดาบนะครับอัศวินถือดาบก็ถือว่า ยังสามารถสานต่อความสัมพันธ์ของความรักไปได้นะครับสำหรับคนโสดนะครับที่เป็นชาววันจันทร์นะครับ จากนั้นเรามาดูในแง่สุขภาพกันครับสุขภาพของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า ขึ้นไพ่7ถ้วยนะครับ7ถ้วยก็ถือว่าสุขภาพยังไม่แย่นะครับก็ถือว่าสุขภาพก็ผ่านก็ยังไปได้ค่อนข้างโอเคนะครับ สำหรับชาววันจันทร์นะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ของเลขนำโชคกันนะครับเลขนำโชคของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าได้ไพ่หมายเลขหมายเลขคือหมายเลข10นะครับ แล้วก็หมายเลข49นะครับแล้วก็เป็นหมายเลข45นะครับ10 49กับ45เป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่ของชาววันจันทร์ลองไปปรับใช้ดูนะครับ ต่อมาเราก็มาสู่ชาววันอังคารกันแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับชาววันอังคารนะครับเรามาดูครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไรบ้างนะครับ เราก็จะมาเริ่มที่ โชคลาภของชาววันอังคารก่อนดีกว่าโชคลาภของชาววันอังคารในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ The Fool นะครับถ้า The Fool ขึ้นมาก็อาจจะเป็นโชคลาภเล็กน้อยกลางๆเข้ามาได้นะครับ จากนั้นเราก็มาเป็นการงานของชาวอังคารในวันนี้ครับการงานปรากฏว่าวันนี้การงานนะครับได้ไพ่อัศวินดาบนะครับถ้าอัศวินดาบก็ถือว่ายังการงานก็สามารถจะผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างดีนะครับก็ถือว่าค้าขายก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่งนะครับต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ของ ความรักกันนะครับความรักของชาวอังคารที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าได้ไพ่9ไม้นะครับ9ไม้ก็ถือว่าสัมพันธภาพในครอบครัวก็ยัง ผ่านพ้นไปได้ครับยังไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากมายเพียงแต่อาจจะต้องเหนื่อยดูแลคนในครอบครัวกันสักหน่อยแล้วกันนะครับจากนั้นเราก็มาดูในแง่ของคนโสดกันบ้างชาวอังคารที่ยังโสดนะครับปรากฏว่าวันนี้ได้ไพ่ The Devil นะครับถ้า The Devil คือ Devil ขึ้นมาถือว่าวันนี้ความรักไม่ค่อยดีนะครับอาจจะมีการผิดใจกันหรือมีการ ไม่ค่อยซื่อสัตย์ต่อกันเกิดขึ้นได้สำหรับคนที่ยังโสดก็ลองดูแล้วกันนะครับอาจจะตั้งสติดูดีๆแล้วกันว่าคนที่เราคบอยู่นี่เป็นเช่นไรนะครับจากนั้นเรามาดูในแง่ของสุขภาพครับสุขภาพของชาวอังคารในวันนี้นะครับปรากฏว่าได้ไพ่ The World นะพอ The World ขึ้นมาก็ถือว่าสุขภาพยังดีเยี่ยมอยู่ครับก็ยังไม่ต้องห่วงอะไรมากนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ของเลขนำโชคกันดีกว่านะครับเลขนำโชคของชาวอังคารในวันนี้นะครับปรากฏว่าหมายเลขแรกที่ได้เนี่ยก็คือจะเป็น หมายเลข15นะครับ ต่อจากนั้นเราก็มาอีกหมายเลขหนึ่งก็จะเป็นหมายเลข27นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งก็จะเป็น หมายเลข70นะครับนี่คือหมายเลขนำโชคจากไพ่คือ15 27 แล้วก็70นะครับก็ลองปรับใช้ดูถ้ามีข่าวยังไง ดียังไงก็มาแจ้งผมทราบแล้วกันผมจะได้ช่วยดีใจด้วยนะครับ ต่อจากนั้นเราก็มาสู่ชาววันพุธกันนะครับ ก็ชาววันพุธก็มาดูกันแง่การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไรบ้างนะครับ เราก็จะมาเริ่มที่โชคลาภกันก่อนดีกว่านะครับ ว่าชาววันพุธในวันนี้โชคลาภเป็นเช่นไรบ้างปรากฏว่าโชคลาภได้ไพ่10ถ้วยนะครับถ้า10ถ้วยขึ้นมาก็ถือว่าอาจจะมีโชคลาภจากคนในครอบครัวก็ได้นะครับ หรือว่าโชคลาภจากคนใกล้ชิดก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็มาเป็นแง่ของการงานของชาววันพุธนะครับการงานของชาววันพุธในวันนี้นะครับปรากฏว่า ได้ไพ่1ไม้นะครับถ้า1ไม้ก็ถือว่าการงานผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างดีนะครับค้าขายก็ถือว่ามีกำไรดีนะครับสำหรับชาววันพุธนะครับตอนนั้นเรามาดูแง่ความรักกันความรักของชาววันพุธในวันนี้สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่า ขึ้นไพ่3ดาบนะครับถ้า3ดาบนี้อาจจะเกิดเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันขัดแย้งกันขึ้นมาก็ได้อาจจะเป็นเรื่องของมือที่3ต่างๆก็ระวังไว้นะครับวันนี้นะครับสำหรับคนมีครอบครัว ต่อจากนั้นเรามาเป็นคนโสดบ้างชาววันพุธที่ยังโสดอยู่นะครับปรากฏว่าวันนี้ ได้ไพ่5ไม้นะครับแสดงว่า5ไม้วันนี้สัมพันธภาพในแง่ความรักก็ไม่ค่อยจะดี ต่อกันเท่าไหร่นะครับก็คืออาจจะมีปัญหากันไม่ค่อยลงรอยไม่ค่อยเข้าใจกันนะครับก็ตั้งสติดีแล้วกันนะครับถ้าไม่ได้ก็หลบไปสักวันหนึ่งนะครับตอนนั้นเรามาดูในแง่ของสุขภาพของชาววันพุธครับสุขภาพของชาววันพุธในวันนี้ปรากฏว่า ได้ไพ่1ถ้วยนะครับถ้า1ถ้วยขึ้นมาก็ถือว่าสุขภาพยังดีเยี่ยมอยู่นะครับก็ไม่ต้องห่วงอะไรมากมายนะครับสำหรับชาววันพุธนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ของเลขนำโชคกันดีกว่าเลขนำโชคสำหรับชาววันพุธปรากฏว่าหมายเลขแรกจากไพ่นะครับคือหมายเลข78นะครับต่อมาก็เป็นหมายเลขนะครับ 6 84 นะครับ อีกหมายเลขหนึ่งก็จะเป็นหมายเลข 66 นะครับ ก็ 78 84 กับ 66 นะครับ ลองปรับใช้ดูนะครับ ว่าจะผลยังไงบ้าง 78 84 กับ 76 นะครับต่อจากนั้นเราก็จะมาดูในแง่ของชาววันพฤหัสกันครับว่าการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไรครับ เรามาดูกันที่ในแง่ของ โชคลาภของชาววันพฤหัสกันก่อนนะครับโชคลาภของชาวพฤหัสในวันนี้นะครับ ปรากฏว่า ได้ ดูสิปรากฏว่าได้8ไม้นะครับ ถ้า8ไม้ก็ถือว่าถ้ามีโชคลาภก็เป็นโชคลาภจากการทำงานนะครับ ก็ต้องทำงานหนักหน่อยถึงจะได้โชคได้ลาภนะครับต่อจากนั้นก็จะกลายเป็นในแง่ของ การงานของชาววันพฤหัสนะครับ ปรากฏว่าการงานวันนี้นะครับ ได้ไพ่5ดาบนะครับ5ดาบแสดงว่าการงานในวันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็ อาจจะมีตัวป่วนขึ้นมาหรือว่าไม่วางแผนไว้ไม่ได้ตามเป้า ก็วางแผนตั้งรับดีๆนะครับ ว่าจะแก้ไขอย่างไรนะครับ จากนั้นเราก็จะมาดูในแง่ของความรักครับความรักของชาวพฤหัสที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่า ได้ไพ่อัศวินไม้นะครับ ถือว่า สัมพันธภาพครอบครัวยังไปได้ค่อนข้างดีนะครับ จากนั้นเราก็ถือว่ามาดูคนโสดกัน คนโสดที่เป็นชาวพฤหัสปรากฏว่า ได้ไพ่7ถ้วยนะครับ ถ้าใช่7ถ้วยก็ถือว่า สัมพันธภาพของคนโสดอาจจะเจอคนให้มาเลือกหลายๆคนนะครับ วันนี้ก็ถือว่าตั้ง ดีดีด้วยกันว่าชอบใครกันแน่นะครับ วันนี้นะครับ แต่ถ้าสานต่อความสัมพันธ์กับคนปัจจุบันก็จะไปได้นะครับ ต่อจากนั้นเราก็มาดูในแง่ของสุขภาพครับสุขภาพของชาวพฤหัสในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าได้ไพ่ราชินีถ้วยนะครับ ก็ถือว่าสุขภาพยังถือว่าโอเคนะครับ ไม่น่าจะต้องห่วงอะไรมากแง่ของสุขภาพสำหรับชาวพฤหัส ต่อมาเป็นเลขนำโชคครับ เลขนำโชคจากไพ่ของชาวพฤหัสในวันนี้ก็คือหมายเลข 62 นะครับ ต่อจากนั้นก็เป็นหมายเลข 5 นะครับ แล้วอีกหมายเลขหนึ่งก็จะเป็น หมายเลข 23 นะครับ 62 5 และ 23 นะครับ ก็ลองปรับใช้ดูนะครับ เห็นมีคนบางคนก็แจ้งผมมาว่า เลขมันก็ work เหมือนกันนะ ก็ยังไงถ้าได้ข่าวดีช่วยแจ้งผมให้ผมทราบด้วยนะครับ ผมจะได้ดีใจด้วย จากนั้นเราก็มาดูในแง่ของ ความวันศุกร์นะครับชาววันศุกร์วันนี้การงานการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไรนะครับ เราก็จะมาเริ่มที่โชคลาภกันก่อนดีกว่าโชคลาภของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่า ได้ไพ่อะไรบ้าง2ไม้นะครับ ถือว่าโชคลาภถือว่าโอเคนะครับ จากการทำงานก็จะได้ทำให้เกิดโชคลาภต้องเป็นโชคลาภจากการทำงานนะครับ จากนั้นเราก็มาดูในแง่การงานของชาววันศุกร์ การงานชาววันศุกร์ในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่2เหรียญนะครับ ถ้า2เหรียญขึ้นมาถือว่าการงานอาจจะต้องมีการผันแปรแก้ไขต่างๆ ก็ได้นะครับ มีเรื่องให้เข้ามาแก้ไข แต่ว่าถือว่ายังพอ น่าจะรับพอรับมือได้นะครับ ก็ปรับวางแผนตั้งรับให้ดีกันแล้วกันนะครับ จากนั้นเรามาดูในแง่ของ ความรักความรักของคนที่มีครอบครัวแล้วที่เป็นชาววันศุกร์นะครับ ปรากฏว่า เราได้ไพ่ราชินีไม้นะครับ ถือว่าสัมพันธภาพของความรักยังโอเคอยู่นะครับ ก็ถือว่ายังไม่มีอะไรต้องห่วงมากมายนะครับตอนนั้นเรามาดูในแง่ของคนโสดกันบ้างชาววันศุกร์ที่ยังโสดอยู่นะครับ วันนี้ก็ปรากฏว่าได้ไพ่ราชินีเหรียญนะครับ ราชินีเหรียญก็ถือว่าสัมพันธภาพของคนโสดยังสามารถสานต่อความสัมพันธ์ไปได้ค่อนข้างดีนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่สุขภาพกันสุขภาพของชาววันศุกร์ในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่เมติเชียนนะครับ ถ้าอย่างนั้นแสดงว่า ชาววันศุกร์วันนี้ก็น่าจะหายห่วงในแง่ของสุขภาพได้นะครับ ก็ถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงยังดีนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ของเลขนำโชคกันดีกว่า เลขนำโชคของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่า หมายเลขแรกที่จะได้ก็คือเป็นหมายเลข 36 นะครับ ต่อจากนั้นก็เป็นหมายเลข 12 นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งก็คือ หมายเลข 87 นะครับ 36 12 กับ 87 เป็นเลขนำโชคของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับ ก็ปรับใช้ดูนะครับ ถ้ามีข่าวดีก็ยังไงอย่าลืมแจ้งให้ทราบด้วยกันแล้วกัน เอาละผ่านไปแล้ว 6 วันนะครับ ต่อมาเราก็มาสู่ วันสุดท้ายของวันนี้ก็คือชาววันเสาร์นะครับชาววันเสาร์ก็มาดูกันครับ การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไรบ้างนะครับ เราก็จะมาเริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับ โชคลาภของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่า ได้ไพ่7ไม้นะครับ7ไม้ก็ถือว่าถ้ามีโชคลาภจากการทำงานนะครับ ก็ถือว่ามีโอกาสจะมีโชคลาภจากการทำงานนะครับ จากนั้นเรามาดูแง่ของการงานของชาววันเสาร์ในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่1ถ้วย ก็ถือว่าการงานในวันนี้ก็จะผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างดีนะครับ สัมพันธภาพของการ ในคนในทีมก็ถือว่าโอเคค้าขายก็ถือว่ามีกำไรนะครับ จากนั้นเรามาดูในแง่ของความรักกันความรักของชาววันเสาร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ปรากฏว่า ได้ไพ่1เด็กถือดาบเด็กถือดาบถือว่า วันนี้อาจจะมีปัญหาในแง่ของความไม่เข้าใจกันในครอบครัวก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตั้งสติดีๆนิดนึงแล้วกันนะครับ เพื่อจะให้ผ่อนหนักเป็นเบานะครับ จากนั้นเรามาดูในแง่ของคนโสดบ้างชาววันเสาร์ที่ยังโสดอยู่นะครับ วันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่5ไม้นะครับ เพราะฉะนั้นแสดงว่าสัมพันธภาพของในแง่ความรักของคนโสดที่เป็นชาววันเสาร์ก็อาจจะมีปัญหากันได้ในวันนี้นะครับ ก็พยายามตั้งสติดีแล้วกันนะครับ ถ้าเหนือบ่ากว่าแรงอาจจะหลบไปสักวันหนึ่งนะครับพรุ่งนี้มาฟังผมใหม่ว่าดูเป็นไงบ้างนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ของสุขภาพครับ สุขภาพของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าได้ไพ่10ไม้นะครับ แสดงว่าวันนี้อาจจะ ต้องระวังหน่อยครับ อาจจะทำงานหนักจนเกินไปจนกระทั่งเหนื่อยไปก็ได้นะครับ แต่ถือว่าโดยรวมก็อาจจะยังผ่านพ้นไปได้อาจจะต้องเฝ้าระวังในแง่ของการอย่าทำงานหนักเกินไปแล้วกันนะครับสำหรับชาววันเสาร์นะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ของเลขนำโชคกันนะครับ เลขที่จะให้โชคในวันนี้สำหรับเลขนำโชคจากไพ่นะครับสำหรับชาววันเสาร์ครับหมายเลขแรกก็คือหมายเลข 74 นะครับ จากนั้นอีกหมายเลขหนึ่งก็จะเป็นหมายเลข 60 60 นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งก็จะเป็นหมายเลข 46 นะครับ 74 60 และ 46 เป็นหมายเลขนำโชคของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ ก็ ลองไปปรับใช้ดูนะครับ ได้ผลดียังไงก็มาแจ้งให้ผมทราบนะครับ ก็จะช่วยดีใจด้วย แล้วก็ ยังไงก็ตาม หมดแล้วนะครับสำหรับการทายดวงทั้งหมดของในวันนี้นะครับ ก็ฝากให้ฟังเป็น guideline นะครับ เพราะอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับดวงของท่าน 100% ก็ได้เนื่องจากเป็นการทายดวงทั่วไปนะครับ แต่ถ้าจะให้แม่นยำก็ให้ทักมาดูในการส่วนตัวจะดีกว่า แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งกดติดตามนะครับ เพราะจะได้ไม่พลาดในคลิปหน้า ผมมีคลิปออกทุกเที่ยงคืนนะครับ ก็ สำหรับทุกท่านที่อยากจะฟังไว้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันก็มารับชมกันได้นะครับ ก็ ท่านที่ตกกดไลค์กดแชร์ไว้กดไลค์กดติดตามไว้เนี่ย ก็มันจะระบบก็จะเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่นะครับ แล้วก็ยังไงผมก็ขออวยพรให้ทุกท่านที่ฟังรับชมคลิปของผมในวันนี้ก็ทุกคนก็ มีความสำเร็จทั้งการเงินการงานความรักและสุขภาพนะครับขอโชคดีนะครับ ก็ยังไงก็ฟังพบกันอีกครั้งหนึ่งในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ